ตามผู้สาวมานะครับ ตามผู้สาวมาเป็นแบบ นางแบบมืออาชีพมันต้องยกให้เธอนะสวัสดีครับ ป้าดเหมือนสุด ป้าคือมันเป็นร่องแบบนั้น มันบวมอ่ะ เป็นปอดบวมอ่ะเธอ
โว้
เปิดคนสวยมื่อนี้ผม ตามคนสวยมาเบิ่งเพื่อนถ่ายรูปครับอยู่ บึงแห่งความรักนะครับ The Lake of Love เพื่อนมาครับหมู่เพื่อน สาวดงสาร อันนี้หาสวยสุด นะสวยสุด นี่ครับเป็นบึงแห่งความรักนะครับเป็นสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจของชาวอากาศ ในตำบลพลงามนะครับ ก็เป็นสวนธรรมชาตินี่ครับที่สร้างขึ้นมาจาก บึง แต่ก่อนเป็นบึงธรรมชาตินะครับก็ ลอกดินขึ้นมาเป็นทำเป็นสวนตรงนี้นะครับแล้วก็ จะมีเด็กน้อย ในหมู่บ้านแล้วก็ครอบครัวต่างๆ นะครับพากันมาเล่นมาพักผ่อนครับมีสนามเด็กเล่นตรงนั้น แล้วก็มีเด็กๆนะครับมาพากันมาถ่ายรูป ก็แค่กำลังย่างนี้ผมอยู่ตอนนี้ ผู้สาวสาวน้องสารนะครับ เมื่อกี้นี้ผมไปหาแม่จันลานะครับแล้วก็ไปเห็นเพื่อน ชวนกันนะครับมาถ่ายรูป ชวนกันมาถ่ายรูปเก็บ แสงนะครับก็เลย แวะมาเบิ่ง สาว นี่ ดูดูท่าซะก่อน ปาด ครับสาวๆอายอายกล้องอายกล้อง คือบทส่วนนี่สแมัทมาน้ำสะ ฮะ เอาคือบทถ่ายกันสะอายอายเหรอ ฮะ
สวย
เออ คือบทส่วนสแมัทมาน้ำ ฮะ คือบทส่วนสแมัทมานำมันเพื่อแต่งหน้าให้
อยากนั่งถ่ายเลย
โอ้ยมึงใส่โซ่
นั่งถ่าย อ๋อเนี่ย
ดูตากล้อง อืม ปาด เธอ เซ็กซี่มากครับ กัดปากนิดนึง
โอ๊ยมาถ่ายร่วมนะเร็ว
มาสิถ่ายให้นี่ตากล้องมาแล้วนี่ ถ่ายเหรอ
มาถ่ายมาถ่ายรูปรวมเร็ว
<laughs> โอเคนี่คือภาพบรรยากาศช่วงเย็นนี่ครับก่อนที่ ดวงอาทิตย์สิตกนะครับพอดีผม ขี่รถผ่านมาพอดีนะครับก็เลยแวะตามเล็กน้อย เป็นวิวที่สวยมากนะครับและก็บรรยากาศดีมากนะถ้าผู้ใดอยู่ใกล้หรือว่ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็ผ่านมา ถ่ายรูปได้นะครับในพื้นที่นี้เนาะเป็นบึงแห่งความรักนะครับ สร้างขึ้นมาจากความรักแล้วก็ ทำให้เกิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำให้ทุกคน รักในสถานที่นี้รักในชุมชนและก็รักใน สถานที่ที่ ชุมชนที่ตัวเองอยู่เนาะรักกันโอเค <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเสียอธิบายจากไหนนะครับเพราะว่าอันนี้สร้างขึ้นมาจากความรักที่ประชาชนมีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้านี่ครับ อืม ซึ่งผมก็ดูแลตรงนี้มาก่อนเนาะตั้งแต่เพิ่งเริ่มสร้างเลยนะครับเป็น ผู้จัดการผู้ดูแลสวนจนเพิ่น มอบให้อบตแล้วนะครับตอนนี้ผมเป็นเลขาแล้วผมก็มาดูแลต่อ มาดูแลคนงานที่นี่รอบหนึ่งนะครับถือว่าผูกพันกันมาตั้งแต่เริ่มก่อสร้างจนเสร็จนี่ครับ โอเค
เจี๊ยบออก
อืม
ถ่ายสองถ่ายสองถ่ายสอง
หนุ่มผู้สาวปาด
ได้ได้
บ้านนี้คือมีแต่ผู้สาวได้สะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะโอเค บายบายหน่อยบายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบาย
เปิดคือสุดแบบเดียวกันแท้สะ ฮะ คอนเซปต์เดียวกันเหรอซื้อมาจากร้านเดียวกันเหรอ
ค่ะ
ปาด โอเคไปแล้วดีครับ